สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะคะอยู่ในเขตตำบลลำมะสักอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่ สามงาน แปดสิบสาม ตารางวานะคะ เราขายยกแปลงในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงที่ดิน หน้าแปลงที่ดินกว้างโดยประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซ้ายมือนะคะ ตรงหลักไม้ที่เห็นนะคะ ไปชนท้ายรถกระบะนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ สี่สิบห้า เมตร และลึกลงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะ เนื้อที่ปัจจุบันเกษตรกรทำปลูกตะไคร้นะคะ ตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ปลูกตะไคร้เอ่อเป็นพืชสวนครัวส่งตลาดนะคะ แล้วก็ด้านข้างเรามีเพื่อนบ้าน พื้นที่นี้น้ำไม่ท่วมนะคะ ทำนาทำสวนมะพร้าวสวนมะม่วงนะคะ โดยรอบไฟฟ้าประปา ห่างโดยประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ ห่างจากวัดม่วงคันโดยประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ ด้านหน้าที่เป็นสาธารณะนะคะ เป็นถนนคอนกรีตลงมาจากทางหลวงชนบท เข้ามาสู่แปลงที่โดยประมาณ ห้าร้อย เมตร ห่างจากอบต.ลำมะสักโดยประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ ถึงหน้าแปลงที่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการที่ดินนะคะ ที่สวยราคาถูกทำการเกษตรน้ำไม่ท่วม ราคาเจ้าของขายเองโฉนดพร้อมโอนนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่สามงาน แปดสิบสาม ตารางวานะคะ เราขายยกแปลงกันที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยนะคะ เป็นที่ดอนทำตะไคร้นะคะ เพื่อนบ้านก็ทำนา ฝั่งตรงข้ามทำอ้อย มีลำรางน้ำซ้ายมือหน้าแปลงที่ก็มีร่องน้ำสาธารณะนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีไม่แล้งนะคะ มาจากคลองชลประทานใหญ่ก่อนถึงแปลงที่ดินนะคะ ค่ะทิพย์ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะสำหรับที่สวยราคาถูกราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ สี่ไร่สามงาน แปดสิบสาม ตารางวา หนึ่งล้านสองแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ